ให้อภัย
อาโกะโชว์เพลงหน่อยได้ไหมลูกหนึ่งเพลงได้ไหมคะ
ไม่มีเพลงจะร้อง
มันไม่มีส้อมเองกล้าช่วยพี่เขียน
Just one candle หนึ่งเพลง
ตัวเองก็ได้
มันมีเลยว่า ตอนนั้นกบกำลังร้อง
เดี๋ยวไม่เป็นเนาะ
ตอนนี้
อาโกะมา
กินให้หมด
โกะมาเร็ว เจ๊โกะอ่ะ just one candle ร้องตรงนู้นก็ได้ลูกจะได้อยู่มาจะได้ส่องได้ เนี่ยมันจะได้ส่องได้เนี่ยเนี่ยโกะร้องตรงที่โกะยืนนี่แหละ
มาไม่เห็นลูก
อ่า
หรือเปล่า
ไม่เห็นค่ะ อ่าโอเค ตรงนี้แหละค่ะโกะหนึ่งสองสาม
Just one candle shining in a window flame. Give a light for all to sing a shining flame.
เออไม่ต้องไปสอนน้องสิลูก
เพลง
อ่ะโกะเอาเสียงดังเหมือนเดิมลูก
It helps you show the way, light your candle
ตอนไหนกดจะผิดนะ
for peace
กล้าหยุดลูก
today. Shine your light for peace. Shine it all around the world. Sing to everyone. Let your voice be heard. Shine your light for peace. Shine it everywhere. Show the people in the world you
อ่าหม่ำเลยครับ
care.
ดังๆหน่อยสิลูกไม่มีพลังเลย
ครับ
Yes.
กินข้าวแล้วก็กินได้
Just one candle shining in a window flame.
ขอบคุณแม่โอค่ะ
Give a light for all to sing a
ครับ
shining,
ขอกดใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
flame, shining through the darkness. There's hope to show the way, like your candle for peace
Two
today. Shine your light for peace, peace. Shine it all around the world.
ตอนก็กิน ก็
Sing to everyone.
จะ
Let your voice be heard. Shine your light for
กี้
peace. Shine it
ขอบคุณพี่วิภารัตน์
พี่ก้ามากิน
everywhere.
ค่ะ
ข้าวเร็ว
Show the people in the world
ข้างบน
you care.
You can
ตอนไหน
Show the people
จ้าข้างบนเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
in the world
เดี๋ยวครับ
You
you
เดี๋ยว
ตอบอะไร
care.
จานไม่ได้ เดี๋ยวครับถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน พี่ก้าพี่ก้าพี่ก้า
ขอบคุณแม่โอค่ะ
พี่ก้าหยิบจานให้น้องหน่อยลูก
แม่ใช่ไหมแล้วเขาก็เป็น
หยิบจานให้พี่หน่อย
ลูก้า
โอ้
ลูก้า
ไปหยิบจานให้
แม่
กินข้าวด้วยลูกเร็ว
โอ้ มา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 
ๆฮะ
มามา
ค่ะ
แม่แล้วก็โอ
เออเออเปิดตรงนั้นเปิดทำหน้าตรงนั้นแม่ยังไงนะ
แม่
แม่ก็คือ
ก็แม่คนนี้ก็โอ้
อ๋อโอลูกโอลูก
ใจนะจ๊ะ
อยากเห็นวิดีโอตอนโก
อ่ะวาง
แม่โอให้ดอกไม้เจโกะด้วยนะเจโกะ
เด็กๆอ่ะโกจะน่ารักมากเลย
กี้อ้าวอิ่มแล้วเหรอลูกฮะ
ค่ะผมอิ่มแล้ว
นี่
อ๋อมี่เอาไปเหรอ มี่เอาไปอะเหรอ
จ้าพี่ไม่ได้ของ
อ่าน
อ๋อ
ใคร
ว่าอะไรอ่ะ
อ่านว่าพี่โกะร้องเพลงอะไรคะ
นี่กับก้า
ไม่ใช่อันนี้
พี่ตอมใครเล่น
อันนี้
ชื่อ
เรื่องของพี่ตอมพัง
อ๋อปีเตอร์พลอยค่ะพี่ปีเตอร์พลอย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ใครอ่ะ
อันนี้
ก็พี่เห็นโกดเล่นอยู่
ซื้อทำไม พี่ชื่อเขาชื่อซื้อทำไม
ไม่ใช่เมื่อกี้ตอนแรกอะ
คือทำไมเขาตั้งอย่างนั้นอ่ะ
กูเพิ่งมาเล่นตอนนี้
เจ๊โกะเจ๊โกะ
น้องขีดไปสองเส้นมั้ง
เจ๊โกะ
กี้
เจ๊โกะ
พี่ตอมกี้เขาทำดินสอของพี่ตอมพัง
เจ๊โกะ
กี้บีแบบนี้
กี้ครับ
สีเข้มหรือว่าสีอ่อน
โกะน้อย
กี้นี่สีอะไร
สีอ่อน
สีอะไรกี้
ฟ้า
โกะลูกมาโก้
สีกี้อันนี้สี
คะ
มาโก้หันมามองหมาม้าหน่อย
อะไร
กู
สีอะไร
ทำของอยู่แล้วก็จะมา
สีก้า
กล้าชอบชมพู
โกะหันมามองหมาม้าหน่อยค่ะมาโก้เดี๋ยวหมาม้าไม่ให้ดูทีวีอีกนะมาโก้
กี้เรียกอันนี้ว่าสีก้า
ไปละ
โกะ อันนี้สีโกะ
ไม่ใช่
กี้เขาด้วยอ่ะเขาบอกว่ากี้อันนี้สีอะไร
มี่ให้น้ำน้องอ่ะน้ำน้อง
ไม่ใช่
ก็ไม่รู้
เอาเอื้อมเอาแก้วน้ำเอา
โกะนี่สีกี้
กี้นี่สีใคร
กี้ครับ น้ำ
เจ๊
อ่า
เจเจ
เห็นไหม
สีเจเจ
อันนี้สีใคร
ป๋า
ลูก้าค่ะลูก้ากินข้าวให้หมดค่ะ
ค่ะ
จ้า
แล้วลูก้ามีน้ำไหมลูกลูก้ามีน้ำกินหรือยัง ต้องบอกว่าเวลาเอาเตรียมข้าวมาเตรียมน้ำมาวางให้น้องเลย
พี่ก้า
ไม่อย่างนั้น
หิว
ไม่ใส่
ไม่มีน้ำเลย
น้ำอ่ะพี่มี่
พี่ก้าใส่ข้าวด้วยไม่ใส่ข้าวเลยเนี่ยมันจะกลับ
พี่บี้หิวน้
ก็กลับมีประโยชน์กว่า
พี่ไปไม่ได้อะ
โอ้ย
พี่โกะตกลงเมื่อกี้พี่โกะร้องเพลงชื่ออะไรคะ
จ่อมไปไหนไม่ รู้
Just one candle, just one candle,
Just one เพลงอะไรนะ
just one candle, shining in the
ครับครับ
ที่รักบอกข้างในครัวเอาน้ำมา
window.
ไม่เทครับไม่เทไม่
ให้ก้ากับโกะ
The eight,
เท ดูดดูดอันนี้ให้ดูด
get like four,
ไม่เอา
เอาสิโกะ
ใจ
ไม่ใช่โกะ
เล็บ
แต่คนงานต้องการ in the window
นี่ไงเทน่ะน่ะน่ะน้ำน้ำเต็ม
pane Yes, I but for all to see a shining flame.
จ่อมต้องดูวางให้น้องเลยแก้ว เวลาอยู่บ้านให้กินแก้ว มา มา มาโก้มา
Give mama do all you can mama shy.
กี้หัวเราะอะไรลูก
เจเจ
หัวเราะเจเจเหรอ
เจ
กี้พูดชัดมาก
กี้นี่ใครครับ
ป๊าป๊า
พ่อ นี่นี่กี้
กี้นี่ใครนี่ใครกี้นี่ใครป๊าป๊าอันนี้ใครป๊าป๊าไม่ใช่มาม่าอันนี้ใครมาม่า
โกะน้ำโกะค่ะ
ปีไม่ใช่อันนี้ใครอันนี้ใครป๊าป๊าใช่อันนี้ใครใคร
กี้กี้
มาม่าป๊าป๊าไม่ใช่
แน่กี้แกล้งหมาม้าอีก
พี่เขารู้
แกล้งหมาม้าเหรอโกะ
ค่ะ
กี้กี้ กี้ครับ
ของก้า
ยิบสีแม่แม่
ป้า
ป้า เรียกแม่แม่ว่าป้า กี้มาเคาะกระดิ่งแล้วนะ กี้เรียกแม่แม่ก่อน
แม่แม่
อ่า รู้เลยเคาะกระดิ่งเขาจะเรียกแม่แม่ กี้กี้มาเคาะกระดิ่งแล้วลูก กี้ครับ
ติ๊งนิ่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 ง
แม่แม่ก่อน แม่แม่ก่อนเร็ว
แม่แม่แม่
แม่กี้พูดว่าแม่
แม่
กี้อีกหน่อยเรียกมาม่าว่าแม่เถอะกี้
ไหนกี้เรียกแม่แม่อีกครั้งสิลูก
แม่แม่
แม่แม่
มีมี
น้ำลายไหลอ่ะ
แม่
โกะต้องรีบขึ้นไปนอนแล้ว
ดูกี้น้ำลายไหลดิวะ
เอาล่ะ ไปขึ้นนอนกันได้แล้ว